นอกเหนือนะครับจากแหล่งเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาแล้วนะครับ มหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะครับ หลากหลายแห่งนะครับก็ได้มีโครงการสนับสนุนนิสิตและก็นักศึกษานะครับผ่านโครงการมากมายครับเพื่อนะครับเป็นการส่งเสริมการศึกษานะครับช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาครับแล้วก็สนับสนุนนะครับเส้นทางอาชีพของนิสิตและก็นักศึกษา ในอนาคตผ่านสาขาวิชานะครับที่นักศึกษามีความถนัดและมีความสามารถที่โดดเด่นนะครับแหล่งเงินทุนต่างๆนะครับมีดังนี้ครับ หนึ่งครับสถาบันให้เล่าเรียนฟรีในประเทศครับเป็นทุนการศึกษานะครับที่มหาวิทยาลัยหรือว่าสถาบันทางการศึกษาครับให้ทุนอุดหนุนสนับสนุนนิสิตและก็นักศึกษานะครับมีทั้งทุนภายในมหาวิทยาลัยและก็ทุนภายนอกมหาวิทยาลัยครับโดยนะครับมีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และก็มหาวิทยาลัยอีกหลายแห่งนะครับซึ่งทุนต่างๆนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละมหาวิทยาลัยให้ทุนอะไรบ้างครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของทุนการศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับสนับสนุนนะครับการศึกษาให้แก่นิสิตนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับและเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีครับโดยนะครับให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาตามรายละเอียดของทุนดังนี้ครับ หนึ่งครับทุนมหิดลครับสำหรับนักศึกษานะครับที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับทุนละ ห้าหมื่น บาทจำนวนหนึ่งทุนครับ สองครับทุนมหาวิทยาลัยมหิดลสำหรับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับมีความประพฤติดีตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ สามครับทุนจากดอกผลผู้บริจาคครับสำหรับนักศึกษานะครับที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ครับ สี่ครับทุนฉุกเฉินจากมหาวิทยาลัยครับเป็นทุนนะครับที่สนับสนุนนักศึกษานะครับที่ประสบเหตุร้ายแรงครับที่มีผลกระทบนะครับต่อฐานะทางครอบครัวครับแล้วก็อาจจะกระทบต่อการศึกษาด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับบิดามารดาเสียชีวิตครับหรือว่าบ้านไฟไหม้นะครับน้องๆครับสามารถติดต่อนะครับฝ่ายกิจการนักศึกษานะครับที่คณะหรือว่ามหาวิทยาลัยที่น้องๆสังกัดได้เลยครับ สองครับทุนการศึกษาในต่างประเทศครับ เป็นทุนการศึกษานะครับของทางรัฐบาลนะครับในประเทศนั้นๆรวมถึงนะครับทุนที่มหาวิทยาลัยในต่างประเทศครับมอบให้กับนิสิตหรือว่านักศึกษาแบบไม่มีข้อผูกมัดครับยกตัวอย่างเช่น หนึ่งครับ Chinese Government Scholarship Council นะครับหรือว่า ซี เอส ซี ครับเป็นทุนจากรัฐบาลจีนนะครับหรือที่เรียกสั้นๆว่า ซี เอส ซี ครับโดยทุนนี้นะครับจะมอบให้แก่นิสิตนักศึกษานะครับจากต่างประเทศนะครับทั่วทุกมุมโลกนะครับเพื่อมาศึกษาต่อในประเทศจีนนั่นเองครับ ซึ่งนะครับทุนจากทาง ซี เอส ซี นะครับเป็นทุนแบบเต็มจำนวนครับทุนนี้นะครับจะมอบนั้นมีหลายระดับครับประกอบด้วยนะครับทุนในระดับปริญญาตรีโท A ครับ ทุนที่ได้รับนะครับจะครอบคลุมถึงค่าเล่าเรียนแบบเต็มจำนวนครับ รวมถึงค่าที่พัก ค่าครองชีพ และประกันสุขภาพครับ สอง ครับ ทุน Chevening จากประเทศอังกฤษครับ ผู้ที่ได้รับทุน Chevening นะครับจะต้องมีสัญชาติไทยครับ มีประวัติการศึกษาที่ดีเด่นครับ และสามารถแสดงศักยภาพความเป็นผู้นำได้ครับ โดยจะได้รับทุนการศึกษานะครับต่อในระดับชั้นปริญญาโทครับ ในมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศอังกฤษเป็นเวลา หนึ่ง ปีครับ พร้อมกับการสนับสนุนเรื่องของค่าใช้จ่ายในการศึกษาด้วยครับ สาม ครับ ทุนออสเตรเลีย Award นะครับจากประเทศออสเตรเลียนั่นเองครับ ทุนออสเตรเลีย Award นะครับ แต่เดิมนะครับมีชื่อว่า Australian Development Scholarship หรือ เอ ดี เอส นะครับ เป็นทุนที่เปิดโอกาสนะครับให้กับนักเรียนหรือว่านักศึกษานะครับจากประเทศที่กำลังพัฒนาครับ โดยเฉพาะนะครับประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครับ เพื่อเข้ารับนะครับการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรี หรือว่าบัณฑิตศึกษานะครับจากมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียที่ร่วมโครงการครับ จากข้อมูลเบื้องต้นนะครับนี่เป็นเพียงตัวอย่างนะครับของทุนการศึกษานะครับในมหาวิทยาลัยทั้งในและต่างประเทศครับทำให้น้องๆนะครับสามารถทราบถึงประเภทนะครับของทุนในแต่ละที่นะครับ ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมน้องๆสามารถศึกษาได้จากในใบความรู้เลยครับ